นี่คือสิ่งที่เราพบคนเยอะมากเครื่องบน
รวยกว่าย่อมดี
สุดลูกหูลูกตาจริงๆครับ ก็เป็นไปได้ยากมากที่ประเทศไทยจะไปลอกนี้ได้เพราะพื้นที่มันใหญ่โต
มา ชีวิตฉันสุขอยู่ดีกว่า เมื่อเรามีเงิน ไม่ต้อง
นี่ครับผมอยู่วันใหม่ของ
ทำอะไรก็
สุวรรณภูมิอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ก็เดินทางไป เดินทางไปจีน เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ คุนหมิงป่ะ ครับผมแล้วก็เลย มาทำการซื้อของเพราะว่าเรามีสิทธิ์ช้อปปิ้งด้วย วันนี้เรามีสิทธิ์ ช้อปปิ้งใน King Power ลด ใช้สิทธิ์ Birthday ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็เลยซื้อเข็มขัด Hermès ไป แล้วก็กระเป๋า Tumi ครับผม นี่นะครับเราก็ใช้สิทธิ์ Birthday ได้สองสิทธิ์ อันนี้คือสมบัติที่ ส่วนหนึ่งที่ซื้ออยู่ นะครับ และนี่ก็ซื้อ Hermès ไป กับซื้อกระเป๋ากระเป๋านี่ก็ซื้อมาใหม่เหมือนกัน เมื่อกี้เพราะว่า กระเป๋าอันนั้นมันเหี่ยวเหลือเกิน แล้วมันก็มีโปรหน้าร้านด้วยตามตามหน้าบัตร ตามหน้าบัตร
หน้าบัตรได้สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าวันนี้พิเศษซื้อครบหมื่นได้ on top อีกห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ วันนี้ได้ลดโปรหน้าร้านอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ฝั่งนี้เราอยู่ที่ gate G ซึ่งมันมี Miracle Lounge ด้วย Miracle Lounge ตรงนี้ก็คือว่าสามารถใช้บัตร Priority Pass ลงเข้าไปได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เรามา ช้ามากแล้ว ก็เลยไม่มุ่งมั่นเดินไปที่ gate เลย ซึ่งวันนี้เราจะไป gate คุนหมิง เอ็ม ยู เจ็ดสี่สอง ครับ เนี่ยมันมี Miracle Lounge ด้วยเห็นไหม บัตร Wisdom ก็เข้า Miracle Lounge ได้เหมือนกัน แล้วก็บัตร Priority Pass ก็เข้าได้ด้วย ถ้าเรามาบินที่ตัว gate G เนี่ยก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปการบินไทยก็ได้เพราะตรงนี้มันไม่ใช่เครื่องการบินไทยมันไม่ได้จอดตรงนี้ไงมันก็เลยไม่มีเลาการบินไทย มันจะมีแต่ Miracle Lounge ตรง gate G ครับ เครื่องบินลำเล็กแต่ gate ใหญ่เหลือเกินเหมือนกับว่า gate นี้จะใช่ gate จี ห้า เนี่ยเป็น gate ที่ใหญ่มากสามารถโหลดเครื่องบิน Airbus สามแปดศูนย์ ได้เลยด้วย แต่ว่า เอามาใช้กับเครื่องบินลำกระจิ๋วหลิวเพราะว่า คนบินไปคงไม่เยอะเท่าไหร่ ก็อยู่ในโซน Economy แสดงว่าเกิดความสื่อสารผิดพลาด เราต้องการที่จะกินหมี่แต่ว่าได้เป็น ข้าวมา ก็พูดกันไม่รู้เรื่องอยู่
保持安全带系好，直到安全带指示灯熄灭。
เวลาที่นี่แตกต่างจากเวลาที่เมืองไทยอยู่
下机前，请您再次检查座椅周围，确认已携带好手机、耳机等小型电子设备，
หนึ่งชั่วโมง ก็ ใช้เวลาบินทั้งสิ้นสองชั่วโมง
以及护照证件等随身物品。
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งพอดี
感谢您搭乘天合联盟。
Cashback มาไงคะ
ครับผม
เข้าห้องน้ำเลยนะคะ
อันนี้ก็ การตรวจคนเข้าเมืองใช้เวลาไปชั่วโมง กับสิบห้านาที ด้วยกัน ในขณะที่ เดินทางมาใช้ชั่วโมงสองชั่วโมง แต่ว่าการตรวจเมืองนั้นใช้เวลานานมาก เหมือนเขาไม่รีบด้วย เหมือนเขาไม่ตั้งใจรีบให้แบบ เข้าเมืองได้เร็วๆ เขาก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็พูดภาษา กันไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็อันนี้คือคณะทัวร์ของเรานะครับ นี่ก็ อยู่ที่สนามบินคุนหมิงครับ แมคโดนัลล์ เบอร์เกอร์ แมคโดนัลล์นะครับ ก็เป็นอาหารที่ กินในรถทัวร์ เพราะว่า ก็มี chicken nugget chicken nugget กับมี สรุปการเดินทางวันนี้ครับ ก็เดินทางมาโดยเครื่องบิน สองชั่วโมง เดินทางมาตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้ก็ถึงเวลา สองทุ่ม เพราะว่า บ่ายโมงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ถึง ในรถทัวร์เนี่ยสองทุ่ม คาดว่าจะถึง ไอ้ตัวโรงแรมเนี่ยน่าจะตอนสามทุ่ม ก็แปลว่าเดินทาง ทั้งสิ้น ใช้เวลาไป ก็คือแปดชั่วโมง น่าจะถึง แปดชั่วโมงแหละ คือเวลาเดินทางวันนี้มันใช้เวลาทั้งวันกับการ เดินทางอยู่ในรถอยู่ในเครื่องบินและอยู่ในสนามบินจริงๆครับ ไปกินข้าวก่อน นี่คือห้องนอนเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็เละตุ้มเป๊ะแบบนี้นะครับ อันนี้ชอบ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วเมื่อกี้ออกไป คือโรงแรมนี้มันจะมืดมาก นี่นะครับที่คุนหลินเนี่ยมันเป็นจุดที่สูงกว่าน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูนาฬิกาอัลติมิเตอร์เนี่ยมันจะสูงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรตลอดเวลา เพราะว่าถ้าอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมันจะประมาณ ศูนย์ เมตร เพราะว่ากรุงเทพมันจะเรียกว่าเกือบจะต่ำกว่าน้ำทะเลแล้วทีเดียว นะครับ ก็อากาศ ที่นี่ตอนนี้ก็ สิบแปด องศา แล้วก็เช้าไปวิ่งมาก็รู้สึกไม่ได้ยากลำบากอะไรมาก แต่ว่าก็เหนื่อยเหนื่อยง่ายกว่าปกติเหมือนกัน โรงแรมนี้ดูเหมือนจะไม่มีแขกคนอื่นเลย นี่อยู่ประมาณ กรุ๊ปทัวร์นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ ด้วยกัน สองกรุ๊ปด้วยกัน มี ปาท่องโก๋ ข้าวนี่ครับแล้วก็ ซาลาเปา อันนี้ก็เป็นเห็ด น่าจะมีอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคืออะไรไส้กรอกใช่ไหม อันนี้เป็นไข่ต้ม ก็ตอนนี้อยู่หน้าโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมชื่อ หยินดูหลิน International Hotel ก็ เขาก็สูบบุหรี่กันทั่วไปแล้วก็กดอะไรกันก็ไม่รู้ อากาศก็อยู่ที่ สิบแปด องศาครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการขับ นั่งรถไปอีก หนึ่งชั่วโมงครึ่งเพื่อที่จะไปดู น่าจะเป็นดอกไม้ อะไรสักอย่างนั่นแหละครับ แล้วก็คงนั่งรถไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราไป นอน พักที่โรงแรมในอีกเมืองหนึ่งก็คงจะถึง ตอนกลางคืนเหมือนเดิม เพราะว่าทัวร์ก็เป็นแบบนี้คือเน้น เน้นเช็คอิน เน้นนั่งรถเยอะ เดี๋ยวไม่คุ้มนั่งรถเยอะ ตอนนี้เราก็ถึงจุดเป็นภูเขาที่เขาปลูก ต้น ดอกท้อเอาไว้ มันน่าจะเป็นดอกท้อมากกว่า มันไม่น่า มันไม่ใช่ซากุระหรอก ดอกท้อ นะครับ แล้วก็รถทัวร์ก็จอดอยู่ตรงนี้ เราก็เดินไปตรงนู้น อันนี้เรามียาดมมาด้วยเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นซีนแบบเกาะดอกท้อไง
ลมหายใจ
นี่นะครับ ก็เป็นทุ่งของดอกไม้ มันเป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า เยอะมาก เป็นภูเขาเลย
ป้าป้าไอสังฉันอยู่ อ่อนนามันกีบรองไม้
อันนี้ก็เป็นทุ่งซากุระที่คุนหมิงนะครับ ที่นั่งรถมาจากโรงแรมประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โร ดอกไม้ชุบโลกายเกห้องเธอ
ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรครับพี่
เคยเป็นบัก
อีเหลียง อันนี้คือซากุระเหรอเนี่ย มันเป็นซากุระพันหนึ่งใช่ไหม อินฟากูแปลว่าสวนซากุระ อีเหลียงคือชื่อภูเขา แล้วก็อันนี้เขาก็มาปลูกเอาไว้ ให้คนมาเที่ยว ดอกไม้นี้มาดูได้ในช่วงเดือน มีนาคมทั้งเดือนไหมครับ ประมาณ ยี่สิบ วันครับก็จะไม่สวย
อ่อนยามมันกีบดอกไม้ที่รู้นา ป่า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 ถึงสิโปรโล
อันนี้เป็นร้านเป็ดครับ ร้านเป็ด เป็ดอี้เหลียง จีนชอบทำอะไรใหญ่ๆ
为啥不得哦？刚刚刚。
นี่ก็เป็นเบียร์ที่สีเหมือนแก้ควย
อ๋อเบียร์
ไม่รู้จริงหรือเปล่าโอ้ย
ไอ้เหมือนรากบัว
อันนี้เป็นอันนี้ไข่เจียวเนี่ยใช่ครับ
มันเป็นเส้นเส้นของเส้น
อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้นี่มันเป็นมันฝรั่งเหมือนกับสูตรเยอรมันกินข้าวก่อนแล้วค่อยว่าหลังจากนั้นครับเราก็นั่งรถไปเป็นเวลาเกือบสามชั่วโมงแล้วจากตอนที่กินข้าวแล้วก็แวะมาอีกเมืองหนึ่งซึ่งน่าจะมาดูไอ้ดอกไม้สีเหลืองๆเนี่ยดอกไม้สีเหลืองๆเข้าใจว่ามันเป็นดอกมัสตาร์ดนะครับปลูกไว้ตามทุ่งนาแล้วตอนนี้มันขึ้นสีเหลืองเต็มไปหมดเลยในย่านนี้เนี่ยเขาปลูกไอ้ไอ้ดอกไม้ไอ้ไอ้ดอกสีเหลืองๆเนี่ยครับเขาปลูกกันเป็นร้อยๆไร่เลยมั้งน่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนั่งรถมาสามชั่วโมงแล้วเพื่อไปดูไอ้ทุ่งนี้แหละสุดลูกหูลูกตาจริงๆผมแต่ไม่รู้ว่าสุดลูกหูลูกตาจริงๆเลยเพื่อนเห็นไหม
ปาปาจึงสิโปรดอกไม้ทุกดอกคงเปลี่ยนแปลงเธอ เคยเป็นนักน้อย วิ่งตามรักล่องลอย ตอนนี้ป้าป่าห้อยมงรัวเข้ม ทุกเบือกไหนเอา
เอาโดรนไปบินไม่รู้บินโดรนแล้วจะไปชนหรือเปล่า
สวัสดีนะครับเราจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเอาเตอจะซื้อตั๋วแบบที่เรานั่งรถกอล์ฟเข้าไปนะครับ หรือว่าเราเดินเข้าไปเลือกได้นะ
ถึงแล้วนะครับ ก็จะมี คนมาต้อนรับแต่เนื่องจากว่าเราลง มาช้านะครับก็เลย คนต้อนรับเราก็เลยเดินไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเดิน คอยตามขายของให้เรานะครับ อันนี้เป็นที่จอดรถ จริงเขาไม่ได้มาต้อนรับหรอกก็คือว่าพอลงมาปุ๊บเขาก็จะมี คนมาให้เราซื้อของ มามาตามขายนักท่องเที่ยว อันนี้เฮลิคอปเตอร์ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วเราก็ทำการ แวะมาเข้าห้องน้ำนะครับ ซึ่ง ห้องน้ำมันก็เป็นแบบ advance มากคือห้องน้ำเป็นแบบ ไม่มีประตูยังดีที่มันสะอาดถ้าเป็นแต่ก่อนนี่คง เละอันนี้ยังดีที่สะอาดบ้างนะครับ แต่ก็เข้าไม่ได้อยู่ดี ก็มีการท่องเที่ยวให้เลือกหลายแบบนี่นี่ รถไฟเข้าไปใน รถไฟเข้าไปในดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็น มีกระเช้าด้วยเห็นไหม นี่เป็น รถ กอล์ฟ ที่เราจะนั่งไปนะครับ ของคณะ ทัวร์ต่างๆ
เก๋ตรงที่บอกว่าเธอไปเที่ยวของเธอเองเลย
สุดลูกหูลูกตาจริงๆครับก็ เป็นไปได้ยากมากที่ ประเทศไทยจะไปลอกนี้ได้เพราะพื้นที่พื้นที่มันใหญ่โต
ถ่ายรูปไปอีก
อลังการเหลือเกิน
เดี๋ยวนี้เป็นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นเป็นที่แบบฮิตมากค่ะต้องใส่ชุดโบราณถ่ายรูป
อ๋อ
ใช่โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลงด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปได้เลย
เขาไม่มีทางเดิน เขาไม่มีทางเดินไว้สำหรับคนกับรถทำให้คนกับรถ
อันตรายสัก
คนกับรถก็เลย
มีอันตรายสักห้าเปอร์เซ็นต์
คนกับรถก็เลยเดินชนกันตลอดเวลา คาดว่าเขาคงชนกันประจำ
มีเหรอมีไหม
เนี่ยที่สายไฟแรงสูงเนี่ยทำให้เป็นประโยชน์ด้วยการปลูกต้นไม้ แล้วทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
用双手关系宝宝มาเป็น
เราต้องทำการขึ้นบันไดไปดู บนนู้นนะครับ แล้วมีภูเขา แล้วก็ทำบันไดเอาไว้ แล้วก็ขึ้นบันไดไป ดูข้างบน
爸爸爸爸送些猪肉ดอกไม้ชุบโลกาเกของเธอ เคยเป็นบักน้อยวิ่งตามรักล่องลอย ตอนนี้ป้าป้า เคยมองอยู่เย็น ทุกดอก
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ เกือบจะถึงแล้วนะครับ สูงขนาดนี้ เห็นไหม
唱歌拍照如此抖音啊，咱们真唱假唱
เขามีดนตรีเล่นอยู่ตรงนี้ด้วย
可以给自己留下一段美好的回忆。后边的景色都可以给您拍到视频当中的，喜欢大家都可以来试一下，体验一下，真唱假唱都可以的。
นี่คือสิ่งที่เราพบ บนข้างบนนะครับก็คือ คน ประมาณเยอะๆแบบนี้ คนเยอะมากข้างบน เดี๋ยวพี่เคนขอถ่ายรูปรูปนะ ก็ เป็นแบบนี้ ที่ต้องขึ้นมา ผมคิดว่าไม่ต้องขึ้นมาถึงข้างบนก็ได้เพราะคนเยอะเหลือเกินว่านะครับก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ที่ขึ้นมาถึงตรงนี้ ขึ้นมาประมาณหนึ่งก็พอเพราะ คนเยอะเหลือเกิน เยอะจริงๆ เดี๋ยวเราลงแล้ว นะครับลงกัน
ป้า ป้าป้าส่งเสียงรูโร ดอกไม้ชุบโลกาเกของเธอ เคยเป็นบักน้อยวิ่งตามรักล่องลอย ตอนนี้ป้าป้า เคยมองอยู่เย็น ทุกดอกไม้ป่าน้องโรยไป แต่รถพองป้าป้าจะไม่จอมหายไปไหน ป้าป้า